กินนี่ เข้าห้องน้ำง่ายเข้าปะ สวัสดีบ่ายวันพุธครับ มื้อนี้เป็นสีเมื่อยม้อยซ้อยแหลมแหน่จักหน่อยว่าสินอนเว็นแต่ว่าผมเป็นคนคิดเพื่ออนาคตครับ นอนเว็นตื่นต้องมีแนวตัดส่วง
ยาย ยาย ขอบักงิ้วหน่อยเด้อ เออ ต่อยโลดบักละบ่ใหญ่บ่แพงดอก เอาจักหน่อยก็ต่อยโลด
มาแล้วครับเมนูตัดส่วงในมื้อนี้ขอเสนอเมนูตำบักงิ้วใส่มดแดงครับ หน้าหนาวกำลังสิผ่านพ้น บักงิ้วกำลังเป็นหน่วยอ่อนเฮาก็ไปเก็บมาตำตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็สุดแสนสิลำบากกว่าสิได้กินต้องไปท่าลักเอาของยายยายก็สุดแสนที่สิแพงซะเหลือเกินกะลาบักงิ้วซื่อๆอย่าไปต่อยบักงิ้วกูกูสิเอาไว้ถ้าเอานูนมันเพิ่นว่ากะลาบักงิ้วสิก็แพงคักลูกหลานอยากก็บ่ให้กินยำเสร็จสรรพเรียบร้อยเอาบักพริกลงไปตำยำบักงิ้วที่ยำแล้วเฮาก็มาตำคือกันกับตำบักหุ่งครับใส่น้ำปูน้ำปลาปลาแดกปลาร้าน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ที่เด็ดสุดท้ายเฮานี่ใส่ปลาแดกอ้ายไหมลงไปน้ำปลา ยี่ห้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นทิพรสแต่ที่บ้านใช้ทิพรส ผงนัวน่าจะมียี่ห้อเดียวแล้วก็น้ำตาลครับหลังจากนั้นเราก็มายั่วยั่วยั่วคุเลคุเลปลงปงเปงใส่กันนี่ที่เด็ดอยู่หม่องนี้ครับมดแดงมดส้มมดแดงแล้วก็มายั่วยั่วยั่วใส่กันอีกคือเก่าคือเก่า ยั่วใส่แล้วเราก็ไปเทใส่ผ้าขาวครับผ้าขาวบึ้มลงไปแบบนี้บื้ย บ่ส่วงให้เตะ เมนูนี้เปรี้ยวนำเผ็ดตามอร่อยนัวลงตัวเข้าห้องน้ำโดยด่วน ว้าว ตำ บักงิ้วครับใส่มดแดง เมนูนอนเว้นตื่นใหม่อู้คือสมแห้งวะ อืม มดแดง ยี่นี่ เข้าห้องน้ำง่ายเข้าปะ อืม เปรี้ยวมาก อร่อยมากสวงมาก นี่มดแดง ถ้าแม่น อีกแบบนึงแบบแตงงมๆก็มีแต่เรามันกัดปากเขา เอาแช่น้ำให้มันตายก่อน สมมือเก่าน่ะ เพิ่นว่าตะกี้เอา กินอันนี้กินบักงิ้วนี่ปากสิแตกยามหนาว ผมว่า นี่วัสลินแล้วมันต้องยานปากแตก เดือด ยำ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 เอาเกลือห้อยทำไมเสียบเนี่ยเอาไปสู่ทางมดแดง มันกันปั่นปั่นไม่ฉีกกิน จะเป็นเด็กหน่อย ได้ยังไงล่ะมันตำกินมาดิ
เฒ่าแล้วเดี๋ยวนี้
อืม ส่วงดีขนาด นอนเว้นตื่นใหม่นี่แนะนำเลยเมนูเอาคำอีกคำหนึ่ง อืม